เอฟ บี การันตีร้านนี้ต้องมา เป้าหมายที่เราจะมาก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังใจกลางจังหวัดสุพรรณบุรี นั่นก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเดินดงไปครับ
ก๋วยเตี๋ยวเดินดงนะคะ ถ้ามองเผินๆของเราก็จะมีผักเยอะ แล้วก็ผักของเราปลอดสารพิษ เป็นผักที่เป็นพื้นบ้านของจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะก๋วยเตี๋ยวเดินดงของเรามีความพิเศษ คือก๋วยเตี๋ยวเราทุกอย่างทุกชนิดที่ร้านเราจะไม่ใส่ผงชูรสนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดของเราจะรสชาติเข้มข้น กลมกล่อมอร่อยค่ะ
เวลาเจอเด็กเนี่ยเราต้องชวนน้องเขามาชาร์จแบตด้วยหนูเนี่ยต้องมีคนดูแลเยอะแน่นอนแต่รู้ไหมว่าแบตเตอรี่พี่เนี่ยไม่ต้องดูแลเยอะทนไฟแรงด้วยลูกรับไปก่อนเลยครับผม โอเคไหมโอเค โอเคอ่าไม่ต้องดูแลเยอะหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวเดินดงหน้าตาเป็นแบบนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบแห้งๆเส้นแยกมาเนื้อลูกชิ้นแยกมาผักแยกมาอย่างนี้แล้วก็ต้องมีน้ำจิ้มแซ่บอันนี้ อืมน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานแซ่บแล้วไม่คล่องคอก็นี่มีน้ำซุปแยกมาให้ ถ้าใครจะกินแบบน้ำเนี่ยก็แนะนำมีก๋วยเตี๋ยวที่เป็นต้มยำน้ำข้นแบบนี้ด้วยปลาหมึกวางไป มาที่นี่ไม่สั่งไม่ได้มีที่นี่ที่เดียวฮะขาไก่ตุ๋นขี้สงสัย ขาไก่ตุ๋นที่สงสัยคืออะไรอะขาไก่ตุ๋นลำไยอะขาไก่ตุ๋นลำไยอะขาไก่ตุ๋นลำไยอะขาไก่ตุ๋นที่สงสัยไงขี้สงสัย เออทำอะไรอะขาขาไก่ตุ๋นทำอะไรอะ น้องคนเดียวเนาะ มาจีจ้ามาจี เฮ้ หายไปแล้วเปื่อยแบบสุดติ่งจริงใครชอบสายแซ่บนะครับแนะนำร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวเดินดงครับนะฮะมาได้เลยแล้วก็มีเมนูหลากหลายให้ได้กินกันนะครับเดี๋ยวไปหาของหวานกินกันแจ็คไรเดอร์ติดต่อคนพื้นที่ไปแล้วในสุพรรณอะไรอร่อยต้องไปถามคนนี้อ่ะอีกสิบห้านาทีได้เวลาครับนัดไว้ที่หน้าหอคอยบรรหาร อ่ะเก็บตังค์จ้าจ้าจ้าเก็บตังค์เนาะโอ้โอ้โอ้ และเราก็หากันจนเจอ มัวแต่วนอยู่ตั้งหลายรอบเพราะว่าอะไรไหมนัดกับพี่พันธ์ว่าจะมาเจอที่หอแต่ว่าหอเนี่ยมันหันไปทุกทางเลย
ทางนู้นก็มีทางนี้ก็มีอยู่ตรงไหนก็เห็นหมดเลยค่ะ
เออแต่ที่สุดเราก็มาเจอกันตรงหน้าหอตรงนี้ช่วยถือหน่อยเถอะนี่ถือมานานแล้วเหนื่อยเฮ้ยถือดูดีเลยอะไหนยืนเป็นพรีเซนเตอร์ เอฟ บี S Series หน่อย <laughs> ช่วยหาอะไรคลายร้อนผมหน่อยได้ไหมอยากกินอะไรที่มันเย็นเย็นใหญ่ใหญ่
ไปกินภูเขาน้ำแข็งกันเถอะ
ไปครับไปกินก็เฮ้ย
อ้าวไม่ใช่เหรอ
มีที่ไหนสุพรรณมีของแข็งเหรอ
มี
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
เย็นเย็นใหญ่ๆนะ
ใหญ่ๆเลย
อ่ะซอถ้าไม่ใช่นะเดี๋ยวหาเรื่องนะเดี๋ยวเจอกัน
ไปไปกัน
ไปนำไปเลย อันไหนคือใหญ่ๆเย็นๆโหยชามใหญ่เลยไอติมมาครบขนาดนี้
โอ้โห
ร้านตั้งง่วนไถ่มาจากแซ่ของเราเราแซ่ตั้งง่วนไถ่นี่ก็จะมีความหมายว่าคนแซ่ตั้งมาทำมาหากินเกี่ยวกับของหวานในเมืองไทย
ผมขอลองจากอันนี้ก่อนไฮไลท์ของเขาก่อนแล้วเขาใส่เครื่องมาครบเลยนะฮะทุกคนนะฮะมีเผือกข้าวโพดทับทิมกรอบลูกชิดนะฮะแล้วก็ มีลอดช่อง ใสๆนี่น่าจะเป็นลอดช่องสิงคโปร์นี่ไงนี่ไงนี่ไงเออ
หนูอยากลองบ้าง
ขออีกถ้วยครับผมนมสดตราหมีปั่นในไอศครีม นมตาหมีเนี่ยหอมอยู่แล้วไอติมที่ให้มาก็เป็นไอติมแบบตัว original ที่เป็นวานิลาด้วยอ่ะอืม อร่อย พี่พันธ์ครับ เป็นครอบครัว เอฟ บี ขาย เอฟ บี มานานแค่ไหนนะครับ
<laughs> นานมากเลยค่ะ ประมาณยี่สิบกว่าปีได้
แปลว่าตั้งแต่ตั้งแต่รุ่นที่แล้ว
ค่ะ ตั้งแต่รุ่นเตี่ยค่ะ
จนทุกวันนี้ก็ยังเหนียวแน่นกับ เอฟ บี แบตเตอรี่
เป็นครอบครัวเดียวกันเลยค่ะ
ที่สุพรรณเนี่ยครับเขาฮิตใช้แบตยังไงหรือว่าเลือกใช้ เอฟ บี แบตเตอรี่รุ่นไหนเป็นพิเศษ
จริงๆแล้วนะคะ ตอนนี้คนเขาชอบความสะดวกสบายมากขึ้น คนเขาไม่ค่อยมีเวลากัน พวกแบตพร้อมใช้อะค่ะ พวก maintenance free อะจะเป็นรถปิกอัพหรือรถเก๋งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีครบทุกรุ่น ของ เอฟ บี ก็จะเป็นรุ่น S Series อะค่ะ
พูดแล้วต้องมาเออห่างก็คือรุ่นนี้แหละ
คือรุ่นนี้ก็คือเขาก็เน้นเรื่องไฟแรง
อืม
แล้วก็ทน
อืม
ซึ่งตัวนี้ที่ร้านจะขายดีมาก ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เลย
แบตออกไปไม่มีปัญหาให้กลับมาวุ่นวายใจร้านก็มีความสุข
ใช่ค่ะลูกค้าก็
อืม
happy
อืม
เราก็มีความสุข
ว้ารุ่นนี้ครับแน่นอนครับ
S Series ค่ะ
S Series ไฟแรงทนไม่ต้องดูแลเยอะไว้ใจได้จริงๆเรื่องถ้าถามเรื่องของกงของกิน
อร่อยใช่ไหมคะ
อืมแล้วเจอกันใหม่นะครับครั้งหน้าอย่าลืมนะครับทุกร้านของเรานะครับบอกได้คำเดียวว่าของดีแต่จะอร่อยหรือเปล่าไม่รู้ต้องมาลองเองนะครับเพราะว่า เอฟ บี Battery การันตีร้านนี้ต้องมาลองครับ เอฟ บี การันตีร้านนี้ต้องมา